All New Fortuner สู่ดีไซน์ล้ำสู่อีกขั้นของการขับขี่ที่เหนือชั้น สู่จุดหมายที่ท้าทายทุกขีดจำกัด All New Fortuner New Legend of the Pride.
แม่ มือถือใหม่
ไหนอะมือถือ
โออิชิให้คุณล้ำก่อนใคร แจก Samsung Galaxy Note ห้า รวม สองร้อย รางวัล เพียงกดดอกจัน สี่เก้าสี่ ดอกจันตามด้วยรหัสใต้ฝาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้
ฮัลโหล
ลุยไปกับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L แรงกับโปรโมชั่นแห่งปี รีบซื้อวันนี้คูโบต้าช่วยเหลือเงินดาวน์สูงสุด สี่หมื่น บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
It's time to celebrate.
รวมที่สุดแห่งความล้ำหน้า Honda Smart Technology ใน All New Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นิยามใหม่แห่งผู้นำตัวจริง
มลภาวะ แสงแดด เจาะทะลุชั้นผิว
ต้องเสริมเกราะให้ผิว สามสิบ เท่า
ใหม่ Garnier Men Power White Serum ด้วย Spot Blaster ช่วยจัดการจุดด่างดำเข้ม หน้าดูใสขึ้น สาม ระดับ ใช้คู่โฟม ครบสูตร ผิวดูกระจ่างใสเต็มพลัง
It's time to celebrate.
รวมที่สุดแห่งความล้ำหน้า Honda Smart Technology ใน All New Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นิยามใหม่แห่งผู้นำตัวจริง
เอ ไอ เอส Leaf สามหกศูนย์ มอบอีกหนึ่งองศาความพิเศษ
เติมเงินวันทูคอห้าสิบบาทครับ
ได้ลุ้นมินิค่ะ
เติมเงินวันทูคอทุก ห้าสิบ บาท ลุ้นคว้ามินิในฝันก่อนใคร แจกทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก รวมมูลค่ากว่า สิบสองล้านหกแสนบาท ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้จาก เอ ไอ เอส วัน ทู Call
All New Mitsubishi Triton Mega Cab Super Flame พร้อมเปิดรับทุกความท้าทาย ด้วย Maverick Clean Diesel ใหม่ ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วงล่างแกร่ง All New Mitsubishi Triton Mega Cab
เปลี่ยนทุกความเชื่อ
ออกตัวแรงเหนือใคร ด้วยเครื่องยนต์ Blue Core เทคโนโลยีแห่งความแรงและความประหยัด Yamaha จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฟี้ยวฟ้าสบาดใจ
ความเหนือระดับคือภาพลักษณ์และความพร้อมที่จะทำทุกอย่าง
เหนือระดับอย่างสง่างาม New Suzuki Ciaz
What am I living for? To release my life through arousing. This is the life I choose. New Forza three hundred.